สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ในการ PunPla.G คลิปในวันนี้ฮะผมจะมารีวิวเจ้า wing gundam zero honoo ถ้าใครกำลังมองหาเจ้าตัวนี้อยู่หรือว่ากำลังสนใจเลยก่อนซื้ออยากดูรีวิวดูคลิปนี้ฮะแล้วจะได้คำตอบว่าจะจัดหรือไม่จัดดี แต่ก่อนที่จะไปเริ่มรีวิวกันครับเพื่อเพิ่มความอินในการจะดูรีวิวมันต้องรู้ประวัติสักนิดนึงนี่โอ้โห ไปหาข้อมูลมานะฮะเจ้าวิงขออ่านไปด้วยแล้วกันนะไม่ได้จำมาเจ้า wing gundam zero honoo เนี่ย หรือว่าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ wing gundam zero กูจะแปลภาษาไทยยังไงแม่งอันเดิมเลย มันแปลอยู่มันแปลช่วงไอ้คำว่าโฮโนโอะมันแปลว่าเปลวเพลิงมันก็คือ wing zero gundam แห่งเปลวเพลิงโอ้โหร้อนร้อนร้อนเวอร์ชิบหาย มันปรากฏในกันดั้มบิลไฟเตอร์ทรายผู้ที่สร้างหุ่นนี้ก็คือยูกิโฮชิโนะที่ดัดแปลงมาจากกันดั้ม wing zero นะครับผมแล้วการดัดแปลงของเขาก็อย่างที่ตามรูปนะมันก็คือแนวออกแบบเปลวเพลิงลูกไฟไฟลุกโชติช่วงวัชวานี่เหมือนเสื้อผม หมดแล้วข้อมูลที่กูหามาโอเคงั้นเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าครับผม เรียกว่าสวยสดงดงามและตัวค่อนข้างจะมินิมอลและเล็กมากนะฮะแต่ว่าโอ้ของนี่จะเต็มอย่างแรกเลยก็คือเจ้าปีกนี้แหละครับต่อมา beam saber มานะครับ2อันขาดไม่ได้ wing zero มันต้องมีปืนนะฮะนี่ปืนก็คือ2อันเนี่ยแหละแยกได้นะครับ และชิ้นสุดท้ายไม่มีไม่ได้จริงนะฮะโล่นี่เองครับหมดและของที่เขาให้มาแอบแปลกใจไหมเหมือนแบบมันขาดอะไรไปสักอย่างนะใช่สำหรับผมมันขาดมากเลยมันขาดมือเปลี่ยน มันให้มือถือของมามันไม่ได้ให้ มือแบมือยิงปืนไม่ให้มาให้แค่มือกำสงสัยอยากให้ไปซื้อ part เสริมมือเห็นเดี๋ยวนี้ขายเยอะมากเลยโอเคทีนี้เรามาดูจุดขยับกันเลยดีกว่าครับจุดขยับนะครับผมได้ขยับเบื้องต้นแล้วนะฮะจุดขยับก็คือพื้นฐานเลยนะครับไม่หวือหวาแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับเดี๋ยวผมขยับให้ดูเบื้องต้นนะ หัวก็คือหมุนได้ปกตินะครับหมุนได้ปกติแขนปุ๊บปุ๊บติดเกาะไหล่นิดนึงเกาะไหล่มันค่อนข้างใหญ่ ทวบ เกาะตรงนี้ขยับได้ นี่อันนี้ขยับได้หน่อยจุ๊บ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 เอวงอได้นิดนึงกระโปรงหน้า สีข้างก็ขยับได้ ขา เตะขึ้น ได้งอได้ไม่สุดงอได้นิดหน่อย เท้านี่จิกเป็นนกได้แต่ที่เป็นจุดเด่นของการขยับของเจ้าตัว โอ้ชื่อญี่ปุ่นเรียกยากว่ะเรียกพี่วิงแซบแล้วกันจุดเด่นๆของพี่วิงแซบเลยนะก็คือปีกครับปีกนี่คือขอภูมิใจนำเสนอมาก เริ่มจากไอพ่นเลยขยับไม่ได้ให้ดูเฉยๆว่ามีไอพ่นนี่ <laughs> ตรงนี้ตรงนี้นี่มันได้หน่อยนึงมันได้หน่อยนึง ปีกของพี่วิงแซบนี่ นี่มันพับได้ฟืบฟืบนี่พี่วิงแซบจะบินนะฮะตรงข้อต่อว่าหลังปีกก็หมุนได้แบบ360องศาฟึบฟึบซึ่งเจ๋งมากนะฮะปีกพี่วิงแซบก็กางได้นะครับสำหรับผมการขยับถือว่าไม่ได้เลวร้ายแต่ก็ไม่ได้ดี เท่ากับที่เคยจับมานะครับ ทีนี้เรามาดู detail แล้วก็จุดเด่นๆกันบ้างดีกว่า จุดที่เด่นๆและน่าสนใจของพี่วิงแซบเลยนะ part ใสและสีแดงของเขาเนี่ยแหละเพราะปกติภาพลักษณ์ของพี่วิงเนี่ย มันจะเป็นสีฟ้าน้ำเงินแล้วก็ขาวเหลืองใช่ไหมก็เป็นสีปกติของเขาแต่พอมันแบบมีการโมใส่ part ใสมาเห็นมันก็เพิ่มความดุดันเป็นเปลวไฟดูเท่ขึ้น อันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยจุดที่ผมรู้สึกว่าเห็นแล้ว มันสุดยอดจริงนะก็คือปีกเนี่ยแหละรายละเอียดของปีกเนี่ยมันคือ ทำออกมาได้ดีมากๆผมพูดเลยนะว่ารายละเอียดมันดีและสวยมากเลยอะคือผมไม่ใช่คนที่ทำสีเป็นหรือทำสีเก่งนะแต่ผมรู้สึกว่าถ้าไปทำรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าแบบติดดีคอเดินลายอะไรปีกมันจะดูเท่กว่าเดิมมากๆนะครับดีมากเลยนะโอ้โหจัดท่านี้แล้วดูแบบเป็นไงอลังการมากจัดท่านี้คือดูยิ่งใหญ่มากเลยเพราะปีกเนี่ยแหละฮะเลยทำให้เจ้าวิงแซบตัวเนี้ยมันดูแซบขึ้นเยอะเลยถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองถอดปีกให้ดู โลนถ้าไม่ติดปีกก็ จะเป็นตัวหุ่นปกติธรรมดากองแกงไปเลยแต่ถ้าติดปีก นี่ติดปีกแล้วแม่งคือเท่จริงเท่มาก แต่ข้อเสียเลยนะ <laughs> ข้อเสียของการติดปีกก็คือศูนย์ถ่วงแม่งไม่ดีเลยพอติดปีกแล้วมันหนักไงเนี่ยมันจะแบบคอยนะฮะคอยเอ็นตลอดแค่จับนิดนึงก็จะเอ็นแล้วเนี่ย เรื่องนั้นช่างมันไปครับ เรามาเล่นอุปก นกันดีกว่านะครับ ชิ้นแรกนะที่ผมแบบอยากจะเล่นมากๆเลยเป็นชิ้น basic สุดๆไปเลยนะครับ นั่นก็คือโอ้โหหนักหนักไปยืนดีๆเว้ย นั่นก็คือ Beam Saber Beam Saber นะฮะใส่ไปปุ๊บแค่นี้จบ นี่ easy มาก easy มาก มันเท่มากเลยอ่ะ พอ beam เป็นสีเขียวอ่ะ แล้วตัดกับสีแดงเห็นนะ โอ้ มันเท่ มันเท่แล้วมันแจ่มมากนี่ ผมชอบอ่ะ นี่ชิ้นแรกผ่านไป เฮ้ย นิดนึง น้อยใจว่ะ <laughs> มีสองอัน แต่ว่ามีอันนี้อันเดียว น้อยใจ น้อยใจ ชิ้นต่อมา นี่ โล่เล่นง่ายฮะ ไม่มีอะไร นี่ แต่โล่สวยนะ นี่ ตรงนี้เป็น part ใสสีส้ม นี่ด้านจับ โล่ก็เล่นง่ายๆเลยครับ ยกแขนขึ้นนะ แล้วก็นี่มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ครับ เอาโล่ไปแปะได้เลย ปุ๊บ เสร็จแล้ว โอ้ แน่นด้วยนะ โอ้ แน่นด้วยนะ ขอโทษ มันไม่แน่น เกือบแน่นนะ นี่ใช้คำนี้ดีกว่า โอ้ เท่ว่ะ นี่พอใส่โล่แล้ว เอ้ย มันเท่ว่ะ เท่จริง ดูของครบอะดูครบเครื่อง ดูครบเครื่อง นี่ พอใส่กับดาบเข้าไปอีก โอ้ ตั้งโชว์ในตู้นี่คือแหลมเลยอะแหลมมาก สวยสวย โอ้ ผมรู้สึกว่ามันดูมีเสน่ห์มากเลยเจ้าตัวนี้ โอเค ทีนี้ผมให้ดูนิดนึง ดาบของพี่แกแม่งไม่แน่นเลยเว้ย หลวมมาก หลวมหลวมเนี่ยดู อ้าว ไม่หลวมเฉย นี่ที่กูถ่ายอะไรตั้งใจจะโชว์มันหลุด มันจะไม่หลุด แต่พอแบบไม่ได้ทำอะไรปุ๊บหลุดเอา หลุดเอา หลุดเอาอีกทีนึง ไอเวนชิ้นต่อมาครับเป็นปืน ปืนเขาให้มา2กระบอกนะ ลูกเล่นของมันก็คือสามารถยืดด้านจับได้ แล้วก็สามารถประกบเข้าไปได้นะครับ วิธีประกบก็แค่ ครับ วิธีประกบก็แค่
ไปคุยกับลากมะม่วง
ลูกเล่นของมันก็คือสามารถที่จะใส่เข้าไปอย่างนี้ได้นะฮะปุ๊บให้เป็นกระบอกเดียวกัน ว้าว มันก็จะกลายเป็นซุปเปอร์ปืน แล้วเวลาจับไงล่ะ ก็ลดอันนี้ไปสักอันหนึ่งนะฮะ ให้มันเหลือด้านจับเดี่ยว แล้วก็ใส่ไปเลยชิงโอ้ เท่อยู่ ชิ้นสุดท้ายที่ผมภูมิใจนำเสนอมากเลยก็คือ ดาบปีกของพี่แกนะฮะต้องบอกว่ามันสวยแล้วก็เท่มากเลยอ่ะผมถือให้ดูสองอันสองอันไม่รู้เพลงมันหรือเปล่า บินไปใส่ดาบ ลืมบอก ใส่ปุ๊บเหมือนบีมไม่ได้ต้องแกะมือออกมาก่อน คอดอ ว้าว สุดยอด เท่มาก อลังการโคตรโคตร นั่นคือที่สุดของความเท่ สำหรับผมในตอนนี้ละมันเหมาะกับการเป็นพระเอกมากๆเลยไม่เหมาะกับการเป็นตัวรองหรือเป็นอะไรทั้งนั้นนี่คือพระเอกสำหรับจักรวาล PunPla.G ให้เลยบิวไฟเตอร์คลายจัง PunPla.G วิงแซบ วับสุดท้ายครับลูกเล่นที่สุดท้ายเลยและสุดยอดด้วย มันสามารถที่จะแปลงเป็นยานบินได้วิธีแปลงนะครับผมช่ำชองแล้วเพราะผมปั้มกับมันหลายรอบมาก เริ่มด้วยการ ดูผลพร้อมๆผม บิดหัวไปด้านหลัง นี่แล้วก็บิดตัวไปด้านหลังอย่างนี้ พับขาลงให้เป็นตัวคีบปุ๊บ ปุ๊บ หันหลังให้เห็นปีกอย่างนี้ทำให้ปีกเป็นแบแบแพรๆแบบนี้ พอเป็นแพรๆเสร็จปุ๊บเราติดปืนเลยมันจะมีจุดติดปืนอยู่ก็คือจุดเม็ดนี้ ให้ติดเลยต้องเอาด้านสีส้มออกนะไม่ใช่เอาด้านสีส้มเข้ามันก็จะราวๆนี้ครับราวๆนี้ ว้าว นี่ได้แล้วสุดท้ายนำโล่ฮะนำโล่มาติดกันด้านหลังนะครับประกบเข้าไป ฟัง แค่นี้ครับ เราก็จะได้สุดยอดยานบิน วิ้งไก่แซบเสิร์ฟถึงที่พร้อมอร่อยกันในพริบตา อะไรวะ เท่ไหม โคตรเท่อะพอมันแปลงเป็นยานบินแล้วผมชอบมากแล้วมันแบบโอ้สวยอะดูให้ดู detail เฮ้ยผมว่ามันได้มากๆเลยแล้วมันดีอะคือมันดีเลยอะ เนี่ยเท่อะผมมันไม่ค่อยอินกับหุ่นที่แปลงร่างเป็นยานได้แต่ตั้งแต่ผมมาเจอตัวนี้ที่แปลงร่างเป็นยานได้นี่ผมแบบ ผมพูดตรงๆผมกรี๊ดอะกรี๊ดเลยแบบ โอ้ยมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอมันสวยมากเลย นี่แล้วถ้ามีฐานติดนะมันก็ติดตรงนี้ได้ตูดมันได้นะ มันก็จะราวๆนี้ถ้าติดแล้วมันก็จะอย่างนี้เลย โอ้เท่เท่เท่มากเท่มาก โอเคโอ้หล่อเว้ยพอไม่เอาเครื่องหลังออกก็ถือว่าเท่เหมือนกันนะ สรุปครับถ้าใครอยากได้ตัวนี้ กูไม่ได้แจก ถ้าใครอยากได้ตัวนี้ผมก็แนะนำให้ลองกันดูนะเพราะมันไม่ได้แย่หรือว่าขี้เหร่เลยมันเรียกได้ว่าเท่มากด้วยซ้ำนะครับเหมาะกับการมีไปประดับตู้ นะจ๊ะแต่ข้อควรระวังตัวนี้หลุดง่ายมากครับแขนขาเอยอะไรสำหรับผมนะมันแบบนิดนึงนิดนึงแขนก็หลุดนิดนึงนิดนึงปีกก็หลุดไหล่ก็หลุดคือหลุดง่ายมากอันนี้ต้องพูดตรงๆ2คือยืนยากมาก เพราะว่าถ้าไม่ติดปีกเนี่ยก็คือยืนได้ปกติแหละ แต่พอติดปีกด้านหลังศูนย์ถ่วงแม่งแย่มากนะฮะจะล้มอีกแล้วจะล้มอีกแล้ว เพราะด้วยความที่เท้ามันเป็นกรีเป็นข้อต่อมันก็จะมีหลวมบ้างอะไรพวกเนี้ยถ้าจะเล่นตัวนี้จริงต้องทำใจเรื่องนี้เลยนะครับแต่โดยรวมมันก็หักล้างกันได้ถือว่าหยวนๆไปเท่อยู่ สุดท้ายนี้ครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะฮะถูกใจไม่ถูกใจอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเจ้าตัวนี้นะครับคลิปหน้าเป็นยังไงก็ฝากด้วยนะครับใครขออะไรมาก็เดี๋ยวทำให้นะครับผมทำแน่นอนนะจ๊ะสุดท้ายกิจกรรมแจกของนะฮะ ผมได้โพสต์ลงในกลุ่ม PunPla.G เรียบร้อยแล้วหัวข้อกิจกรรมก็คือตัวร้ายในดวงใจของเพื่อนๆพร้อมระบุเหตุผลแค่นั้นจบเข้าไปในเพจ PunPla.G แล้วก็ไปเล่นกันนะครับมันจะมีอยู่โพสต์หนึ่งที่เป็นรูปของเล่นแล้วผมก็เขียนรายละเอียดไว้นะฮะแล้วผมจะสุ่มแจกสิ้นเดือนไปร่วมสนุกกันได้นะฮะถือว่าเป็นกิจกรรมสนุกๆไม่มีอะไร โอเคคลิปหน้าเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ